สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชม LifeStyleBy ตุ๊กอยู่ตอนนี้นะ มาทำความรู้จักกับกวักมรกตอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ กวักมรกตมีหลายแบบนะ กวักด่างไหม กวักดำไหม ต้นกวักมรกตใบดำ ต้นไม้มงคลเสริมความเชื่อ ความร่ำรวยเสริมโชคลาภ ต้นกวักมรกต อันนี้ไม่ใช่ใบดำนะ นี่เป็นใบเขียวนะคะ ส่วนลักษณะทั่วไปของกวักมรกตก็จัดอยู่ในไม้ล้มลุกอายุหลายปีค่ะ มีเหง้าใต้ดินด้วยนะ เป็นหัวกลมๆนะคะ เอาหัวเข้ามาแช่น้ำแล้วเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมานะ ลำต้นอวบน้ำเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะคะ ต้นนี้ไม่ได้ดูแลรักษาเขาเท่าที่ควรนะ เขาเริ่มแก่แล้วแหละนะคะ เดี๋ยวก็จะถอนทิ้งแล้ว แล้วก็จะปลูกใหม่จะชำใหม่นะคะ ความเชื่อและความหมายตามความเชื่อของคนไทยต้นกวักมรกตเป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยเสริมโชคลาภความร่ำรวย และความเจริญก้าวหน้าแก่ผู้ปลูก โดยเชื่อกันว่าหากปลูกต้นกวักมรกตไว้ในบ้าน หรือที่ทำงานจะช่วยกวักโชคลาภเงินทองและโอกาสดีๆเข้ามา นอกจากนี้ยังเชื่อว่าต้นกวักมรกตยังช่วยปกป้องคุ้มครองจากสิ่งชั่วร้ายและอันตรายต่างๆได้ดีด้วย ส่วนการดูแลรักษาต้นกวักมรกตเป็นต้นไม้ที่ดูแลและก็รักษาง่ายด้วยนะคะ สามารถปลูกได้ทั้งในดินแล้วก็ในน้ำนะ แต่ก็จะเจริญเติบโตนะคะได้ดีในดินร่วนร่วนร่วน ดินร่วนขุยนะที่มีความสูงแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ต้องการแสงแดดแบบลำไรลำไรนะคะ แดดอ่อนๆในตอนเช้า ก็หลีกเลี่ยงในการโดนแดดแบบจัดๆนะคะ ไม่ได้หรอกบ้านเราค่อนข้างที่จะแดดร้อนพอสมควรนะคะ ขนาดตั้งไว้ในบ้านนะ ก็ยังเหี่ยวเลยนะคะ แล้วจริงๆแล้วการดูแลรักษาก็ไม่ยากเท่าที่ควรนะคะ นี่คือสังเขปแล้วกันเนาะของกวักมรกตเจอกันคลิปหน้า